มากันที่กรณีของพี่บุ๋มปนัดดาดีกว่านะคะด้วยความที่ว่างานแต่งงานเนี่ย
ครับ อืม
หนึ่งในขั้นตอนเนี่ยจะคือมีการปล่อยโคมลอย
ใช่
ไม่ได้ปล่อยกันนิดเดียวด้วยนะปล่อยถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าลูก
ครับ อา
ดังนั้นเนี่ยกระแสนี่นะ
เพราะว่าที่เชียงใหม่เขามีการบอกอ๋อที่เชียงใหม่เชียงรายเงี้ยครับมีการบอกว่าห้ามห้ามปล่อยเพราะว่ามันจะเป็นอันตรายต่อเครื่องบิน
ค่ะ ใช่เมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีกระแสต่างๆที่แอนตี้นะคะคราวนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นค่ะวันนี้พี่บุ๋มก็เลยจะมาเคลียร์เรื่องโคมลอยที่ปล่อยในงานแต่งของเธอค่ะ
อา ครับ ครับ
เพิ่งจะควงสามีกล้ามโตเข้าประตูวิวาห์ไปเมื่อหกวันก่อนมาวันนี้บุ๋มปนัดดาต้องออกมาเคลียร์อีกแล้วค่ะสำหรับการปล่อยโคมลอยจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าลูกซึ่งเป็นหนึ่งในขั้นตอนของงานก็เลยโดนวิจารณ์นะคะว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นค่ะ
Been waiting to get with you.
บุ๋มพูดในในตั้งแต่แรกแล้วว่าบุ๋มงานบุ๋มจบตั้งแต่ช่วงเช้า ที่เหลือเป็นการถ่ายทำซึ่งทุกอย่างจะเป็นในส่วนของการ setting ทั้งหมดจะเป็นการถ่ายทำและเผยแพร่ภาพไปทั่วโลกเป็นการภาพของท่องเที่ยวมากกว่าดังนั้นต้องเข้าใจว่าบางส่วนมันคือการถ่ายทำซึ่งบุ๋มห้ามไม่ได้เลยจริงๆบุ๋มก็ไม่เห็นด้วยนะกับการที่คุณปล่อยแล้วมันจะต้องไปตกตามบ้านเรือนแล้วคุณก็รู้ว่าบุ๋มทำงานสังคมขนาดไหนเอาอย่างนี้แล้วบุ๋มจะทำเรื่องอะไรที่ให้คนโดนด่าไหมโดนคนด่าไหมเออ
วันนั้นปล่อยไปกี่โคม
โธ่ พี่ปล่อยไม่กี่โอ้ยจริงๆไม่กี่โคมกันเลยแค่ถ่ายภาพอะค่ะเพราะว่าบุ๋มรู้แล้วบุ๋มก็พูดประกาศออกมาเลยว่าไม่อนุญาตให้เอาภาพนี้ออกอะไรอย่างทั้งสิ้นเพราะไม่ เพราะรู้ว่ากระแสจะมายังไงอยู่แล้วแล้วอย่าง ตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่าต่อให้ไม่แต่งงาน อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆคบกันเป็นแฟนไปเรื่อยๆก็สวีทดี ก็คงไม่เป็นอะไรคงไม่แตกต่างความรู้สึกคงไม่แตกต่างอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแต่งงานแล้วกลับรู้สึก มันดีมากอะ
มันสวีทกว่าเดิมหรือไง
เพราะว่า มันสวีทกว่าเดิมมันกล้าสวีทกว่าเดิม
จะมีไปฮันนีมูนไหมครับพี่บุ๋ม
ปลายบุ๋มรับปริญญาเอกวันที่ยี่สิบสองกุมภาค่ะที่มอรังสิตเสร็จก็คืนนั้นบินเลยค่ะบินไปสวิสก็จริงๆไปทำรายการทีวีแล้วก็เลยลากคุณสามีไปฮันนีมูนด้วยค่ะเรื่องน้องไม่ได้ไม่ได้กำหนดค่ะคือมีก็ได้ไม่มีก็ได้เพราะว่าเรามีอันดามันแล้วไงเรายังนึกภาพไม่ออกว่าถ้าเลี้ยงลูกเล็กอีกหนเนี่ย สภาพจะเป็นเพิงขนาดไหนเลยไม่กล้าแล้วอย่าง ก็กำลังจะขึ้นเวทีค่ะที่แม่ลาวแล้วก็กำลังทานข้าวกันอยู่ผลปรากฏว่าน้องเด็กเสิร์ฟคงตื่นเต้นกับดาราด้วยมั้งคะแล้วก็การน้ำร้อนมันคงร้อนจริงๆอะค่ะน้องเขาเลยทำตกลงมาพอตกลงมาปุ๊บมันก็กระแทกพื้นแต่ตัวน้ำเนี่ยมันสาดเข้ามาที่น่องซ้ายเต็มๆอะค่ะตอนเห็นครั้งแรกตกใจเหมือนกันเพราะว่ามันแดงมากเลยอะค่ะมันแดงแล้วก็เป็นครอบน่องทั้งคู่เลยอะไรเงี้ยเราก็แบบตายแล้วใส่กระโปรงสั้นไม่ได้แล้วแบบก็ก็หน้าซีดอยู่เหมือนกันค่ะอาจจะเป็นวันรุ่งขึ้นเท่านั้นที่มันแค่ระบมแตะๆมันยังมีระบมบ้างแต่ก็ ไม่มีอะไรเลยแบบ โล่งมากค่ะ
ถือว่าโชคดีนะ
ใช
โดน่น้ำร้อนลวกขนาดนี้แล้วแบบไม่เป็นอะไรอ่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้ถ้าเกิดดูภาพก็คือเขาก็บอกว่ามันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะเป็นแค่รอยแดงๆเฉยๆถ้าเกิดบางคนถ้าเกิดโดนน้ำร้อนลวกเดือดแบบเดือดจัดๆเลยเนี่ย
ใช่ เออเออ อาจจะเบิร์นกว่านี้
ลอกพองอะไรอย่างเงี้ยเลยนะแบบ
ใช่ไหม
อันตรายเลย
ถูกซือเจ๊ไม่เป็นไรแบบนี้โอเค
นะครับ ใช่แล้ว
จะได้ไม่ต้องลุยคนอื่น
<laughs> ซีเจสั่งลุย
<laughs> ค่ะ
นะครับ
นั่นแหละแต่ก็จริงๆแล้วนะเชื่อก็ยังคิดอยู่เลยนะว่าการปล่อยโคมเนี่ยเฮ้ยทำไมพี่บุ๋ยพี่บุ๋มปล่อยอ่ะเนอะเราก็งงๆอยู่สรุปว่าอ๋อก็แค่เซตภาพแค่นั้น
อืม ใช่ก็ไม่ได้มีอะไรจริงๆนะครับ
อืม ค่ะ